เรารู้สึกดีที่แบบได้ take care ดีใจที่ได้รู้จัก มากๆ แต่ทีเนี้ยมันก็มีว่าแบบ เราได้ยินมา เราได้รับฟังมา เราได้เจอมากับตัว ว่า เออ บางคน แบบ พูด สิ่งที่มันไม่ดี หรือว่าแบบ blame สิ่งที่แบบพวกเราตั้งใจจะให้
ถ้าตัวเองไม่ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงได้อย่าเรียกตัวเองว่าผู้นำนะครับ แล้วถ้าเกิดทำไม่ได้นะ ขอให้เดินมาบอกตรงๆอ่ะ ไม่ต้องเอาไปพูดลับหลังเราไม่ชอบ แล้วอยากถามว่าเห็นแบบอย่างน้องในกลุ่มเนี้ย เข้าใจนะเออเราได้รับผิดชอบกลุ่มที่หนึ่งเนี้ยเราก็จะสนิทมาก เออเราก็จะรู้ว่าเออเล่นได้นะ บางทีอ่ะน้องมันก็เล่นเกินไปปะ คือ ไม่รู้นะคือทำไม ทำไมน้องเขา น้องกลุ่มหนึ่งนะ คือ ทำไมไม่ไม่ตระหนักในตัวเองว่าตัวเองมีความคาดหวังจากคณะเป็น Star Search คือไม่ได้หมายว่าคณะเสียเงินมา ห้าพัน หรือเปล่า แต่ถามว่าทำไมไม่รักตัวเองทำไมไม่รู้จักว่าต้องรู้จักพัฒนาศักยภาพของตัวเองที่มีอยู่เริ่มต้นของ Leadership สาม คือไม่อยากให้ Leadership สาม มันมันล้มเหลวอ่ะคือเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้าง Leadership สาม ขึ้นมาแล้วทุกคนก็แบบคาดหวังไว้อย่างนั้นอย่างนี้ อืม
ถ้าเราเห็นข้อเสียของใครอย่างเงี้ยการที่เราพูดออกมาคือการที่จะ ช่วยเหลือให้เขาได้ก้าวได้พัฒนาขึ้นไปอีกอะ อืม อย่าอย่าแบบไม่อยากให้สร้างความหมักใจกัน
ก็ น้องเติ้ลนะครับ อาร์ เอส นะครับที่เป็น Star Search จากราชสุดาครับ คือไม่ใช่แค่ โปเต้อยากจะ reflect น้องเขานะคือไม่ได้ bias หรือไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นคือ เรา สามารถฟังจากคนในกลุ่มก็ได้ว่าเขารู้สึกยังไงว่าเขา ว่าเขา ว่าเขา สัมผัสยังไงกับน้องเขาบ้าง เหมือนกับ เขาก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาแค่กับโปเต้คนเดียวอ่ะโอเคว่าเป็นน้องว่าเออสนิทกันอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวพี่อินนะครับ เห็นก็มาบ่นกับน้องเหมือนกันว่าเออน้องคนนี้แลดูทีแรกเหมือนจะเรียบร้อยนะเออแต่ทำไมพออย่างเงี้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าเฮ้ย มาจากไหนวะอะไรเงี้ยเออแต่คือแต่คือเราก็แบบว่าคือเราก็ค่อนข้างแคร์คนอื่นอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่อยากจะแบบเออแบบ reflect ออกไปว่าคือเราไม่ชอบเราก็คือค่อนข้างที่จะอดทนนะในจุดหนึ่งแต่คือในเมื่อจุดหนึ่งอะคือมันไม่ไหวแล้วอะคือเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันมันมันเยอะไปแล้วอะซึ่งคือก็แบบ ไม่รู้จะพูดว่าไงนะแต่คือคืออันนี้คือไม่ได้จะมา blame นะแต่คือรู้สึกว่าคือมันเป็น ในเมื่อคือเรารู้สึกว่าคือเราอยากเปิดใจแล้วเรารักกันจริงๆอะ ก็อยากให้แบบ ฟังในมุมของเราละกันว่าคือเรา มีความรู้สึกอย่างนี้แล้วคือก็ อยากจะถ่ายทอดอย่างนี้คือเราไม่ไม่ไม่รู้นะว่าคือตัว น้องเขาจะคิดยังไงแต่ว่า เราถามว่าเราถือว่าเราได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วโอเคปะอืมประมาณนี้
ซึ่งเติ้ลก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เออก็ไม่มีอะไรก็แค่ Happy birthday
ถ้าเล่นอย่างนี้ลุกทีละคนเลย พวกแกทำอะไรไว้ น้องมันจะเข้ามา น้องมันจะ
เลยทำอะไรเขา
โอเคโอเคมีอะไรมีอะไรจะพูดกับทุกคนไหมครับมีอะไรจะพูดกับทุกคน
พูดกับเพื่อนๆพูดกับเพื่อน
แถวนี้แม่งเถื่อนเล่นแรงไปไหม น้องมันเยอะมาก
อึ๊บอึ๊บอึ๊บลูกอึ๊บ
คือจริงๆเติ้ลจะขอโทษเพลง Easy นะแต่เติ้ลไม่กล้าครับไม่กล้าเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆมาก แบบ ไม่เคยมีใครให้อย่างเงี้ย จริงๆถ้าเป็นเด็กๆแม่ก็ บอกว่าจะจัดก็จะจัดเลยเลยแต่ มัน มันจริงๆขอโทษที่แบบง่วงเนี่ยครับ ก็คือมัน
ก็ง่วง กันหมดแล้วครับ ขอบคุณพี่แต่ว่า
เนี่ยครับแล้วก็มันจะง่วงหน่อยแล้วก็เลยด้วยความที่สนิทกับพี่เลยแบบว่าง่วงเนี่ยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่ทำให้
อะไรกับน้องครับพี่ครับ
แสดงละคร
โอเค
โอเค
มันคือดราม่าโอเคปะ
แล้วเราวันเป็นบทนะ
โอ้ย
<laughs>
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉันขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนผันและตัวของฉันไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ฉันอยากจะขอเมื่อไม่มีฉันดูแลตัวเองให้ดี